แต่งหน้าจ้าแม่หลาซ้อมเต้นอยู่ค่ะ
พี่หลาเอายางให้แม่นะให้กระปุก พี่หมอน พี่หมอนเสร็จไปพี่หมอนไม่ยืนอันนี้ให้แม่ก็ได้นะ เออจะช่วย
มี
ให้พี่หมอนแกะเอาให้ก็ได้
จนตายเขามี
เอายางดำเด้อ สองเส้นค่ะ
สวัสดีแม่เกดจ้า
สวัสดี
อะ
นี่
เอาอันน้องบัวว่ามาบ่ อีหล่ะไว้หนาแล้วพี่
กินข้าวยังหลากินแล้วจ้าแม่
ขออนุญาต ขออนุญาตไว้ไว้หนาแป๊บนึงค่ะ
พ่อ มาอวยกล้อง
จ้า
ตั้งหมอนแป๊บนึงค่ะ พี่หมอนเอากิบเด้อ
อีก
เดี๋ยวแป๊บ
เห็นว่ากิริรัตตะแล
พี่โยโอพี่โยถาซ้อมเพลงอยู่ ยูซื้อแต่แม่ขยับ มันยังไม่ได้เสียง
ช่วงบอกค่ะเลย
<laughs>
มันบ่รู้
วายโย เธอจะมาให้แดนเซอร์กันซีนเธอไม่ได้นะ ร่างเธอน่ะ
พี่โอเลิศแห้งเสียงเลิศบักแห้ง
เอาท่านเลย
ได้เนียนกิ๊กเลย
ของมักไม่ได้
<laughs>
ก็มักเหรอ
ใช่
มา
ช่วยเราเนี่ยอะไรเนี่ย
คือว่าปรากฏเห็นพี่ออดนั่งแต่งหน้า
เดี๋ยวเรากลับมาแล้วเราหลี
โอ้เรานอนอยู่รอนี่บ่
ก็ไปหนวดตัวอยู่
โอ้ยฉาแท้อยากนอนอยากนวดอ่อน
หนวด ข้างหน้าเนี่ย
จะมีแห้ง
หนวดหนวดร้านข้างหน้าเนี่ย
จะมีเวลานี่แหละ
อ๋อ
จะว่าเฮ็ดอะไรแล้วไปแต่ละมื้อ
ร้านใดเดี๋ยวนี้
ไปตัดสูท
ร้านขายของนั่นบ่
ข้างบ่ขาที่ว่าข้างๆกัน
เจ็บบ่ลูก
ข้างๆร้านตัดเสื้อผ้า
หันหลังค่ะ
อีแดนผ้าผู้อ่อนไปตัดเสื้ออยู่ตรงนี้ถ้าออกไปนี่เราก็มีคำว่านวด
อ๋อ
รถเราก็จอดข้างหน้า
โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วกันว่าซั่นปรากฏเห็น
แม่นบ่ ก็อัน
อยู่หน้าทางน่ะ
ผู้หนึ่งไปตัดเสื้อผู้หนึ่งไปนวดไม่เคยพอกัน
พ่อมาทักทายเพิ่นเหรอเนาะ
เสียงเพลงหยุดเราถ่ายคลิปต่อ
เอากิ๊บค่ะพี่หมอน พี่หมอนยืนใกล้ๆแม่ก็ได้ มา โอ้คนยืนกิ๊บก็ได้
สวัสดี
พ่อเราบอก มันเดินมาตี มันจะอยู่ในตี เออเดี๋ยวกันด้วยจ้ะ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ด้วยจ้ะเด้อ
ซ้อมเสร็จแล้ว
ได้แท้แม่ตู่คือบ่เหลียมให้แท้
ไก่ดาวไปบ้วยว่าอย่างไปทำไม อะไร
เหมือนป้าป้อมเอากันไกล
เออมือนึงกันปะป้อมเอาป้อมกันไกล
เอาจะมากันไกล
ไม่แตงเอาปากกาไม่เอาสองกับเป็นยังไงเนี่ย
อัน ตู้เย็นโอ้ตู้เย็น โทรศัพท์เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ไป
เหนือ
โทรหาไปดังอยู่ในตู้เย็นโอ้กันว่าซั่น
เป็นไรเนี่ย
สวัสดีแม่ตอดค่ะอีหยังวะแม่บ่แม่นอยู่ก่อน
พวกสกรเทือนโทรศัพท์ไปน้ำหาโทรศัพท์ไปเนี่ย แต่ละคนบอกว่าโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
เหี่ยมากเลย โดนแกงแล้วไหมเนี่ย
ภาพที่อาปากสวีเห็นไหม Happy Birthday พี่เปียนะคะ พี่เปียเบิ่งอยู่บ่น้อค่ะ อีอีฮ่าฮ่า <laughs> ก็มีแต่สติกเกอร์แกล้งล่ะสวัสดีพี่ต้อมค่ะ
จอย
มีเดตาเป็นคือ
บอกเพื่อนแม่กินก่อน
ก็กินแค่สองสาม
อย่าดมเด้อกินเอา กินอะไรกินอะไร ไม่ได้กินของไป
โอเค
กินอะไร
ไปค่ะ
จังซี่ละจ้าเฮ็ดทรงหมอลำต้องอวยหน้าอวยหลังจั่งซี้จ้า
พออีเมล
เพราะว่าอีแม่อ้วนก็เลยบ่อยากขยับตัวหลายค่ะแล้วแม่ก็ปวดขาปวดแขน
อีเอ็น
ก็เลยต้องขยับเล่นเก้าอี้
แกงแล้วหนึ่ง
บ่แม่นก็หมายถึงว่าสุขภาพแม่บ่ได้นะก็เลยต้องขยับตาม
แม่ไม่ได้อ้วนแม่แค่อวบ
มันกระทบดิ
<laughs> มันกระทบแม่อ่อนบอกแม่อ่อนบอกมันกระทบเด้
เอ้า อ๋อ
เซ้ยป่งโดงมาหมด
จับ
เอ๋เราเนี่ย
มาเป็น
เอ๋
โอ้ยคนยืนกีบไข่ก็ได้ คนยืนกีบไข่ก็จะเป็นซ่า
อะไรพี่หอย
โอ้ยทอดไข่
ลูกชายอื
อย่างเดียวกัน
ม
เอาเลย
ป้าป้อม
ป้าไปอยู่ค่ะบ้านไหนแม่ไป
เอ่อมีแฟนเพลงเพิ่นฝากมาถามกองที่มาหมู่บ้านนี้ ที่มีแมงสะดิ่ง เพิ่นฝากกระเป๋ามาให้น้องยูกิ
บ่บ่
เห็นกระเป๋าบ่หรือว่าสิเป็นกล่องอยู่ครัว
บ่ฮู้ค่ะ
มาถามให้เราเด้อนี่เด้อ
โอ้อันกล้องกัน
เห็นบ่
แม่
แม่ยังก่อน
เห็น
อุ้ยเขินจัง
แม่แม่แม่พิพัฒน์
วิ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 
ก็น่าฮักแท้จ้าผู้ใดเฮ็ดจ้า
วิวิพัฒน์วิวัฒน์
น่าจะประมาณนั้น
วิวัฒน์นามสกุลมงคลอหย่างสักอย่างมงคลพัฒน์
ใช่ใช่เออ ก็สั่นก็ให้พ่อเป็นธุระต่อไปเด้อสั่นเพิ่นเพิ่นสิว่าแม่ไฟบ่มาบอกหยัง
เพราะว่า บ่ฮู้แม่บ่เห็นค่ะ
จ้าแต่ว่าแมงสะดิ่งได้ซีมอยู่กับพวกพี่ออนได้บอกว่าเอาไปขัวใหม่อยู่
เดี๋ยวให้ลงไป
อันนี้คือของยูกิคือหยัง
น่าจะเป็นกองนั้นกระเป๋า
ของยูกิคือกระเป๋า
กระเป๋า
อ๋อ
เป็นกระเป๋าว่าซั่นเพิ่นว่าฝากมาให้น้อง อยู่ในกล่องเดียวกันกับแมงสะดิ่งกล่องนั้น
โอ้แล้วฝากแม่งมาก
ต้องถามพี่หอยเพราะว่าพอพอมีลิ้นถือแม่สดิ่งมากแสดงว่า
โอ้ยโอ้ยนะ
แสดงว่ากล่องไปพัสดุต้องอยู่ที่ครัว ที่ถือแม่สดิ่งมา
อ๋อ
ต้องต้องถาม
แต่ว่ามื้อนี้มันมีกล่องใหญ่มากล่องหนึ่งที่วางอยู่ครัวนี่ชื่อพงศกรไม่รู้ว่าสิเป็นกล่อง
น่าจะแม่นอันนั้น
เราบ้านได้แก่แบบ
คันคันคันชื่อคนชื่อ วิพัฒน์หรือวิวัฒน์นี่จั่งสิแม่น
ใช่นั่นล่ะผู้นั้น